ความรักให้ความเมตตาหยิบยื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ผู้หญิงคนนี้มาตลอด ปั่นจักรยานมาโรงเรียนบ้างเดินมาบ้างพี่น้องทุกคนก็ให้ขนมกินให้น้ำกินบางวันไม่มีเงินไปโรงเรียนนะคะได้นะนะได้พี่น้องที่นี่ค่ะให้เงินไปโรงเรียนเคยทำโรตีขายนะคะทำขนมหลายๆชนิดค่ะขนมบ้านๆขนมลูกตาลขนมดอกโดนค่ะพี่น้องก็ช่วยอุดหนุนช่วยซื้อเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะอยากให้ทุกๆคนค่ะมีความรักมีความเมตตามีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันนะคะน้องน้ำหอมเองค่ะในฐานะที่เป็นสสหญิงคนแรกของสงขลาและเป็นลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องที่นี่ค่ะก็อยากจะให้ความอบอุ่นใจนะคะไม่ว่ากิจกรรมใดๆก็ขอให้บอกค่ะครอบครัวของน้องน้ำหอมนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกชายเป็นน้องเสือน้องสิงโตน้องน้ำหอมค่ะพวกเราพร้อมค่ะยินดีที่จะสนับสนุนทุกๆกิจกรรมนะคะค่ะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการแข่งขันมหกรรมงานว่าวบ้านทุ่งมะขามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ไม่ปล่อยว่าไม่น้อง จุดลูก
<laughs> กลางคืนไข่จุดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยวงานว่าวทุ่งมะขาม เอ
ไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายรูป
ดูค่ะว่าวตัวแรกค่ะปล่อยขึ้นไปแล้วนะคะเป็นการเปิดงาน สสหญิง สสหญิงคนแรกของจังหวัดสงขลานะคะ คน พิธีเปิดงานค่ะทุกคน
ค่ะยังไงน้องคานให้เห็นหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาเอาไม่ได้ไหมน้องไอ้คุณนายจะรับให้น้องๆก็บอกเดี๋ยวนา
กดไลค์ค่ะ
เอากรรมการยืนนั่งนั่งยืนนั่ง
หมู่วัยรุ่นหมู่สิบสอง อ๋อขอถ่ายลงคลิปนิดนึงนะคะ วัยรุ่นหมู่สิบสองนะคะมาแข่งที่วัยรุ่นหมู่สิบสองนี่ดังนะเนี่ยนะดังนะเนี่ย ดังเทือนเราตะพูดมานี่
ดังบิว
<laughs> วัยรุ่นหมู่สิบสองค่ะวัยรุ่นหมู่สิบสอง นี่ค่ะนักแข่งมืออาชีพค่ะถ่ายให้ดูว่าวนักแข่งกันทุกคนว่าวนักแข่ง นี่ อันนี้วัยรุ่นหมู่สิบสองมานี่ ตัวมาจากหมู่สิบ
มันเลยมึง
ตัววัยรุ่นหมู่ไหนอะ
มากับใกล้อย่างนั้นไม่ได้
<laughs> ว่าวสวยๆค่ะทุกคนถ่ายให้ดูว่าวนักแข่งนะคะ นี่นักแข่งมืออาชีพค่ะ วัยรุ่นหมู่สิบสองค่ะ ขอบคุณค่ะ ชมบรรยากาศค่ะทุกคน สนามแข่ง <laughs> อันนี้ถ่ายได้ไหมคะนี่ อันนี้วัยวัยรุ่นที่ไหนคะเนี่ย <laughs> บ้านเนินบ้านเนินโอ้ปีที่แล้วก็แข่งที่บ้านเนินนะทุกคนเนาะปีนี้บ้านเนินจัดไหมคะ
บ้านเนินบ้านเนิน จัดวันที่เก้าครับอย่าลืมบอกกัน
จัด บอกบอกอ่ะประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะ
อ่าวันที่เก้าเดือนมีนาครับนะพบกับสนามบ้านเนินนิมิตนะครับ
วัด บ้านเนินนิมิตวันที่สิบเก้านะคะ
วันที่เก้า
อ๋อวันที่เก้าวันที่เก้าใกล้จะถึงแล้วนี่
กับกับ
วันที่เก้ามีนาคมนี้นะคะเชิญอีกหนึ่งงานนะคะ งาน บ้านเนินอันนี้นักแข่งมืออาชีพเหมือนกัน <laughs> นักแข่งมืออาชีพทุกคนดูว่าวดูว่าวนักแข่ง ดูเป็นตัวอย่าง เออ อนุอนุว่าวทีมอะไรคะ อันนี้ว่าทีมอะไรคะคุณลุงคะ
ที่สองฟ้าครับที่สองฟ้าบ้านเนินกัน
อ๋อมาจากบ้านเนินเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
เจ้าสนาม
ทีมทีมเดียวกันกับ
อ๋อทีม
อ๋อจำไม่ได้ปีเร็วปีเร็วไปเก่งแล้วสนามเรา
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> หนูก็จำใครไม่ได้ขอบคุณค่ะ
ปลาลีไหมปลาลีร้อยแปดอาชีพใช่ไหม
ค่ะปาลีร้อยแปดอาชีพค่ะทำว่าวเป็นแต่ทำว่าวแข่งไม่เป็นค่ะ ถ่ายของเพื่อนอย่างเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
นี่ค่ะ สนามอันเนินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีมนี้กันค่ะ ขอถ่ายนิดนึงได้ไหมคะ อันนี้มาจากที่ไหนคะ สนามอะไรคะ ขอถ่ายได้ไหมคะ อันนี้มาจากทีมไหนคะนี่ อัน ทุ่งคา อันนี้ทีมทุ่งคานะคะ ทุ่งคา วัดใหม่ทุ่งคาเนาะ นี่ค่ะ ดูว่าวนักแข่งค่ะทุกคน โอ้ว่าวนก อันนี้เขาเรียกว่าหางอะไรนะจำไม่ได้แล้ว หางดอกบัวนะคะ ปีที่แล้วเราก็รู้สึกว่าจะได้ถ่ายหางดอกบัวนี่นะ เราถ่ายอยู่นะทุกคนเนาะ ของทีม อ่า วัดทุ่งคานะคะ ทุกคนเนาะ โอ้อำเภอรัตภูมินะคะ อันนี้ก็คนรัตภูมินะคะ รัตภูมิ เราพาถ่ายให้ดูว่าวนักแข่งก่อนนะคะ ทุกคนคลิปนี้ คลิปนี้ถ่ายรวมว่าวนักแข่งนะคะ <laughs> นี่ค่ะ หางดอกบัวนี่ไม่ค่อยเห็นใครทำนะคะ ทีมนี้ทำได้สวยมากค่ะ วัดใหม่ทุ่งคานะคะ คนอำเภอรัตภูมิเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นคนรัตภูมิทั้งนั้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งทีมมาจากพัทลุงนะคะ ทีมนี้มาจากพัทลุงค่ะ ของอาจารย์ ของอาจารย์สิงห์นะคะ ของอาจารย์สิงห์ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สิงห์ตั้งชื่อทีมว่าอะไรคะ
ที่ไปหาปีนี้
เปลี่ยนชื่อทีมทุกปีเลยนะตัว
มาเล่นกับเขาเขามาแต่ทุน
อ๋อ
ครับ
เปลี่ยนชื่อทีมทุกปี ปีนี้อยู่ทีมอะไรคะอาจารย์สิงห์
อินทีไปหาครับ
ที่อินซีเวหา
ครับ
โอ้โห ชื่อแบบเหนือ
มาราธอน
ชื่อ
เปลี่ยนจนว่าได้เช่นนะ
<laughs> ชื่อแบบเหนือเมฆมากค่ะ
ไม่ไอ้เกียรติก็เขามาแต่ทุนซึ่งมาเล่นหลวงกับเขา
อ่า อนุทีมงานนะคะ ทีมงาน ทีมงาน โอเคเติมพลังก่อน
นี่มาแต่ภูเก็ตนี่นี่มาแต่ภูเก็ตนั่นนี่มาแต่ภูเก็ตกัน
อ๋อมาจากภูเก็ตเลยนะคะ
ลำบากนี่นะลำบากนี่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอนที่พี่เขาเล่นกันเนาะ ตอนที่พี่เขาทานอาหารอยู่
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวลงคลิปแรกก่อน คลิปเปิดงาน <laughs> อันนี้ของของคนนี้ไม่มีทีมนะคะ
เป็นเดียวเป็นเดียว
อันนี้บินเดียวค่ะอ่า
เป็นเดียวเป็นเดียว
ไม่ไม่เอามาแค่สองตัวไม่หนูไม่ให้แข่งอ่ะมัน
ทราบทราบเลยมีอนุญาตหรือไม่คนนี้
มันเหนื่อยนั่นนะ <laughs> อันนี้ทีมนักเลงนาลึกนะคะ
อันนี้มาไม่ได้ที่
ไหนน้องหนุดนะ
ประมาณเดี๋ยวตามมา
อ๋อ นี่ค่ะ น้องเตอร์ค่ะ น้องเตอร์ อ๋อ มาติดดอกกะลา อุ้ยจะทำ รอบปีนี้รู้สึกว่าจะแบบพัฒนาฝีมือสุดยอดไปเลยค่ะน้องเตอร์ โอ้โห มีติดดองด้วยนะคะ
ติดไม่ได้ทีวีนี่ก็มันมีนี่
อืม อันนี้ว่าวน้องเตอร์นะคะ ว่าวน้องเตอร์ค่ะ นักเลงนาลึกนะคะ <laughs> ไปทุกคน อันนี้ว่าวน้องเตอร์นะคะ ทุกคนว่าวน้องเตอร์นะ ว่าวน้องเตอร์ ยังไม่มีชื่อทีมนะคะว่า อ่าชุดนี้ยังไม่มีชื่อทีมนะคะ สวยงามมากค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศงานนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็ถ่ายชมให้ชมว่าวของนักแข่งหลาย ๆ คนนะคะนี่ค่ะ น้องเตอร์ค่ะน้องเตอร์ค่ะโอ้นักแข่งมืออาชีพ คลิปนี้ถ่ายพิธีเปิดงานก่อนพิธีเปิดงานนะยังไม่ตั้งชื่อทีม อันนี้เป็นอันนี้อันนี้อันนี้แชมป์ปีที่แล้วนะคะ ทุกคนแชมป์ปีที่แล้วแต่ว่า อ่าชุดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะคะเปลี่ยนเป็นชื่อทีมอะไรครับปีนี้ อ่ะอ่ะขอขอชื่อทีมหน่อยทีมอะไรคะ
อินซีวีอา
สี่เวหา
อินอินซีวีอา
เอ็นอินซีเวหาอ๋อโอเคโอเคอินซีเวหาโอ้นี่ค่ะว่าวนักแข่งนะคะ ปีที่แล้วนะคะเขากวาดรางวัลนะคะนี่ค่ะ <laughs> สองปีซ้อนเลยสุดยอดไปเลยค่ะนี่ค่ะ สุดยอดนะคะนี่นี่นี่คือแชมป์นะคะว่าวแชมป์ อ๋อปีนี้ปีที่สามนะคะมาร่วมกับอาจารย์สิงห์นะคะมาจากอาจารย์สิงห์ก็อยู่ด้วยกันเนาะ อ๋อทีมเดียวกันกับอาจารย์สิงห์นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อินซีเวหานะคะ ชื่อนี้ ปีที่แล้วอยู่ควนในทองเนาะ ปีที่แล้วอยู่ควนในทอง อันนี้ก็ยังไม่มีชื่อทีมนะคะ น่าจะตั้งชื่อทีมว่าอะไรดี <laughs> ทีมนกเหยี่ยว <laughs> ทีมอะไร ไม่มีชื่อทีม กำลังนึกชื่อทีมอยู่นะคะ ทีมนี้ กำลัง กำลังนึกชื่ออยู่นะคะนึกนึกชื่อไม่ออก เดี๋ยวจะลงคลิปรวมให้ดูก่อนนะคะทุกคนเนาะกำลังเตรียมว่าวบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ โอ้
เนี่ยครับเอาตัวเนี้ยภูเก็ตก็ได้เอาเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ทีมทีมงานอาจารย์สิงห์นะคะมาจาก มาจากภูเก็ตเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะว่าให้น้องๆได้ดูแบบว่าวของภูเก็ตบ้างโอ้โห หางหาง โอ้โห ให้ดูตัวแชมป์เลยตัวแชมป์เลยนะคะ บินสูงโอ้โหสุดยอดไปเลยค่ะ
น้ำน้ำที่ไหนครับ อ๋อที่ภูเก็ต สะพานหิน
สนามภูเก็ตนะคะสะพานหิน โอ้ว่าวบินสูงนะคะนี่ค่ะได้ชนะเลิศมาแล้วนะคะสนาม อ๋อปีนี้มาจากภูเก็ตนะคะจะบินมาเอาที่สงขลาด้วยโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
คิดว่าคิดว่า
สุดยอด <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะว่าวหางแบบหางแบบเออหางหางสวยเนาะตัวก็สวยสวยมากค่ะสวยสวย
เดี๋ยวไปไปปีไปตะมังกันนะครับ
ไปเลย
มามาแล้วตอน
อันนี้ของพี่ลีนะคะของพี่ลีลงมาราธอนตัวใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะคะ ของของเราเน้นสนุกนะคะทุกคน
ไม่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 แข็งอาจารย์นะ ถึงถึงไม่ไม่ไม่เร่ง
อันนี้นะคะ อันนี้ก็ทีมของอาจารย์สิงห์นะคะ พี่เขาก็มาในทีมอินซี อินซีเวหาเหมือนกันนะคะ พี่เขาเน้นหลาใบนะ นี่เขาเรียกว่าเซียนหลาใบ นักเลงหนาหลาใบนะนี่ <laughs> เลงหลาใบนะคะ เลงหลาใบ เนี่ยค่ะภาคใต้เขาเรียกว่าเลงหลาใบนะคะ
กล้องไปปลายตรงนี้มาบ้างกล้องก่อนกล้อง
ได้ได้วางเลยค่ะวางเลย นี่ เลงหลาใบค่ะ สองตัวสวยๆทุกคนเนี่ยว่าวหลาใบนะคะ น้องๆหลายคนนะชอบว่าวหลาใบ ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ คลิปนี้ถ่ายให้ดูบรรยากาศอาการแข่งว่าวของเราสนุกสนาน เนี่ยค่ะ นี่สนุกสนานกันนะคะ คน สนุกสนานสนุกสนานค่ะ ทีมงานว่าวเรา happy happy มีความสุขถ่ายชมบรรยากาศนะคะ
ลุงตีบร้องอยู่ทุกรุ่นเรา
อ๋อ
อันนี้ใต้กล้องมูกล้องเองนะ
อืม ตอนนี้พี่หลีก็ ลองว่าวนะทุกคน ลองว่าวเอามาแข่งกับเขาแค่ตัวเดียวค่ะ มาแข่งร่วมสนุกนิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> หมุนติ้วๆอยู่ ดูลักษณะแล้วไม่ผ่านนะเธอ ไอ้ไรอะ <laughs> ไอ้ไรเหรอ <laughs> ไอ้ไรเหรอ <laughs> ไอ้ไรเหรอ <laughs> อ่ะอ่ะดูว่าวของทีมเวหาโอ้โห ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นการ ซ้อมนะคะ ทุกคนก่อนลงสนามซ้อมซ้อมกันนะคะ สนุกสนุกเนาะเนาะ นี่ค่ะถ่ายให้ชมบรรยากาศนะคะคลิปนี้ถ่ายให้ชมบรรยากาศก่อน ก็คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะเขาเริ่มกันแข่งกันตอนเที่ยงเนาะตอนนี้ยังไม่เที่ยง
ตามบนตกไปดิ
ก็มีโอกาสได้ซ้อมกัน เราก็ถ่ายให้ดูชมบรรยากาศพิธีการเปิดงานก่อนนะคะ
ไปเลยวิ่ง
อี พี นี้จากคลิปแข่งว่าวทุ่งมะขามนะคะ ก็จะทำเป็นหลาย อี พี นะคะทุกคนเนาะ อี พี นี้ก็ อ่าถ่ายรวมเป็นอ่าคลิปเปิดงานแล้วก็ การลองว่าวแล้วก็ทำความรู้จักกับ ทีมว่าวต่างๆนะคะ
ไป
ก็ เนี่ยค่ะ
ลง
บรรยากาศ อ๋อขึ้นแล้ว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  อันนี้ของพี่ลีนะคะ ที่เอามาแข่งทุกคน
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านใช่ไหม ไม่ผ่านไม่ผ่าน
นี่กินกลางกันไปแกไม่ให้เลยอ่ะ คือเลย
ซอยขึ้นไปทำนำตัว
มาเลยก็แต่อะไรเดียวนะ มันขึ้นกลางนะ ดีไหมล้มๆเดี๋ยว
เดี๋ยวดิ นั่นกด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 
เห็นตัวดีๆไม่มีแล้วเหรอ
ตั้งไว้ก่อน
ตัวเดียวนี่ก็
เบาถือ
<laughs> <laughs> ของพี่ลีถูกแต่งไปเลยนะคะนุค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนการแข่งว่าวนี่
ไปเลยไปเลยมาเลยมานี่มานี่กามมานี่
พี่ พี่ลี
เออไม่เป็นไร
พี่ลีทำว่าวเป็นก็จริงนะคะทุกคนแต่ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบนักแข่งมืออาชีพนะคะ แต่พี่ๆที่เขามาแข่งกันนี่คือแบบระดับระดับเซียนทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนที่มาแข่งกันนี่
ไอ้เปลือแตงมันแตงเลย
ระดับเซียนทั้งนั้นเลยนะคะมาจากหลายๆหมู่บ้าน อืม เราเราไม่ใช่นักแข่งนะทุกคน <laughs> เราเป็นคนทำว่าวเล่นนะคะเนี่ยค่ะ นี่เอามาร่วมสนุกนะคะเอามาร่วมสนุก
เอาแล้วมา
เนี่ยค่ะตัวนี้ของพี่ลีถือว่าไม่ผ่านนะคะถือว่าไม่ผ่าน
เอาแล้วมา
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะลองลองดูของน้องถ่ายของน้องเขาด้วยอ่ะ
เออของน้องขึ้นดีกว่าอีก
<laughs> ของน้องเขาขึ้นดีของพี่ลีอีก โอ้ นี่ค่ะเขาก็ลองกันนะคะทุกคนก่อนจะแข่งก็ต้องลองกัน
ก็ตั้งได้
เล่ๆแล้วไม่น่านะใช่ไหม
หนาวไหมหนาว
ไม่นกได้รวมตั้มได้บุญได้บุญเนาะพี่ได้บุญได้บุญ
นั่นแหละนะ มาร่วมทำบุญนะคะทุกคนเนาะ
รวมทำบุญ
บุญปัญญาอ่อนนะแต่เราไอเดียเราก็มันง่ายง่ายเกิน
เออไม่มันไม่อันลาวนะ
เออไอ้นี่มีเดิมพันนะ
นั่นเลยครับ
นั่นแหละปกติทำบุญเราก็ทำอยู่แล้วแหละแต่ว่าอันนี้มันเรามาร่วมสนุกนะคะทุกคนเนาะ
เดินใหม่เร็วนะ
จะได้ จะได้มีการจัดงานประเพณีเนาะถ้าไม่มีคนร่วมสนุกก็
เดินใหม่เร็ว ซื้อมาซื้อนั่น
ไม่มีการจัดงานนะคะทุกคนเนาะ
ซื้อซื้อวัวซื้อวัว
มาสนุกสนุกกันอะ
ชู้เฮ้ยชู้ขึ้นบนเลยเออ
ประมาณนี้ค่ะถ่ายให้ชม
เดินซื้อมาเลยเอ้ย
บรรยากาศนะคะ
ให้ไอ้ไปทางหลัง เออวันนั้นแหละเดินวันนั้นเดินวันนั้นน่ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็จะลงกันแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนให้ชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว
เข้าใจไหม
อี พี หน้ามาดูกันค่ะถึงเวลาแข่งเดี๋ยวดิฉันจะถ่ายเป็น อี พี อี พี ไปนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี เปิดงานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพี่ลิสวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน
เดี๋ยวเตะกันไหม
เดี๋ยวรอแข่งแล้วเรามาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ อ่ะถ่ายนิดนึงนี่ของน้องเขา นี่ค่ะ ของน้องเขา
เอาไป
ขึ้นดีกว่าของพี่ลีอีกนะคะเนี่ย เซียนตัวน้อย
ไปเลย
อ่าลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไปทางนู้นตรงไปเลย เดินตรงไปเลย